สวัสดีนะคะ สวัสดีเช้าวันพฤหัสนะคะ ก็เป็นวันพฤหัสที่ ยี่สิบห้า นะคะ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก แล้วนะคะ วันนี้ก็ <laughs> สายแล้วแต่อากาศแบบครึ้มมากเลยนะคะ ดูนะคะ พระอาทิตย์เป็นสีนี้เลยนะคะ แอดมีก็จะพาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะ ไปปั่นจักรยานออกกำลังกาย แต่ตอนนี้แอดจะแวะทะเลทะเลนะคะ <laughs> ตอนนี้ก็ร้อยแปดช็อป เข้าไปดูกับข้าวก่อนนะคะ ว่าวันนี้มีอะไรทานบ้าง <laughs> แม่ค้าขายหรือเปล่าไม่รู้ ยังไม่ได้ไปกดตังค์เลยนะคะ วันนี้แม่ค้าหยุดนะคะ แม่ค้าหยุด แม่ค้าหยุดเราก็ กลับนะคะ เปลี่ยนทิศเปลี่ยนทิศนะคะ เดี๋ยวนะคะ ขอเอ่อ เปลี่ยนแว่น <laughs> แอดใส่แอดใส่แว่นตานี่มานะคะ ใส่แว่นตา อ่านหนังสือมานะคะ ตอนนี้ลืมนะคะ ลืม เปลี่ยนแว่นก่อน อ่า ไปนะคะ ไปนะคะ ตอนนี้ ไปปั่นไปปั่นก่อนนะคะ อ่า มาหามาหาอาหารมาหากับข้าววันนี้แม่ค้าเขาก็หยุดนะคะ อุ้ยต้นอะไรนะเนี่ย มะม่วงหาวมะนาวโหดกมากเลยจ้า ไปนะคะ ก็ไปปั่นกันต่อนะคะ ไปปั่นจักรยานกันต่อเลยจ้า อ่า วันนี้อากาศนะคะ อากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะคะ เพราะว่าเมื่อคืนฝนตกเมื่อวานฝนตกนะคะ ก็ วันนี้ก็คลายร้อนคลายร้อนลงมาหน่อยหนึ่งนะคะ อากาศก็ชุ่มชื่น ชุ่มชื่นนะคะ ช่วงนี้แอดก็พักผ่อนนะคะ พักผ่อนเพราะว่า อ่า พักผ่อนเพื่อสุขภาพก่อนนะ ก็หยุดแว้น <laughs> หยุดแว้นช่วงดึกดึกกลางคืนก็ไม่ได้แว้นนะคะ ช่วงนี้ก็หยุดหยุดสักสองสามวันก่อนเนาะ เพราะว่า <coughs> เราเริ่มจะดีขึ้นแล้ว เราก็มาทานยาเอ่อ มาทานยา รักษากระดูกนะคะ รักษากระดูกที่แขน มันก็เลยง่วงนะคะ ง่วง <laughs> ง่วงนอน ก็พอทานข้าวเสร็จแล้วทานยาแล้วมันง่วงแล้วนะคะ เพราะยาพวกนี้เขาจะให้เราพักผ่อนเนาะ ให้เราพักผ่อน แอดก็เลยต้องแบบ ช่วงนี้ก็หลับนะคะ หลับทั้งกลางวันกลางคืนนะคะ ช่วงนี้หน้าก็เลยแบบ หน้าจะบานแบบ <laughs> นะ ยายหน้าแอดก็จะบานแบบเป็นจานในนี่เลยนะคะ เป็นจานกระด้งนะคะ สายแล้วนะคะ วันนี้ก็เลยแบบ ไม่ได้แวะคุยกับคุณยายแล้วนะคะ เพราะเดี๋ยวแอดจะต้องรีบไปจ่ายค่าไฟ เอาบินมาหรือเปล่าเนาะ ไปจ่ายค่าไฟด้วยเนาะ จ่ายค่าไฟจ่ายอะไรบ้างก็ไม่รู้นะคะ เดี๋ยวดูก่อน บิลค่าไฟ แอดว่าแอดไว้ในกระเป๋าแล้วนะ ต้องไปกดตังก่อน ไปนะคะ ก็นี่ว้าย สีน้ำผึ้ง น้องเหมียวนะคะ น้องเหมียวเดินต๊ะแตะต๊ะแตะต๊ะแตะวันนี้ก็ไม่มีพระอาทิตย์ขึ้นนะคะ <laughs> ดูนะคะเนี่ย เป็นแสงแบบนี้นะ คล้ายๆแบบคล้ายๆพระอาทิตย์ทรงกลดเนาะ ก็สวยสวยไปอีกแบบหนึ่งนะคะ มันเหมือนเป็นช่วงเวลากลางคืนเลยนะคะพระอาทิตย์ ขึ้นเหมือนพระจันทร์นะคะ แอดก็รีบนะคะ ไม่ได้ใส่ชุดกีฬาเลยนะคะ <laughs> ใส่ชุดอยู่บ้านมาปั่นเลยนะคะวันนี้ <laughs> ใส่ชุดอยู่บ้านมาปั่นเลยนะคะ วันนี้ไม่ต้อง ไม่ต้องยูนิฟอร์มกันแล้วนะคะ ไม่ได้ใส่ชุดกีฬงกีฬาแล้ววันนี้ตื่นสายนะคะ ฮ่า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  ดีลูกโทรมานะคะ ลูกโทรมา ก็เลย แต่ว่าตื่นแล้วแหละ แต่ว่ายังอยู่ช่องน้องแซบนะคะ ไปแจกซับอยู่นะคะ <laughs> แจกซับอยู่ช่องน้องแซบ ทีลูกชายก็โทรมาคุย ชายก็น่ารักมากๆนะคะ โอนเงินมาให้แม่นะคะ จ่ายค่าน้ำค่าไฟ ค่าบัตร <laughs> ค่าบัตร เอ ที เอ็ม นะคะ ต่ออายุบัตรอีกนะคะ สองร้อยเก้าสิบเก้านะ ก็เป็นจริงๆเราก็ใช้ไม่ต้องใช้บัตรก็ได้นะกดนะ ใช้สแกนเอาก็ได้เดี๋ยวแอดดูอีกที เนาะ save save ค่าบัตรนะเพราะเราเมื่อเดือนนึงก็กดแค่ ครั้งสองครั้งเองเมแอด จริงใช้สแกน เบิกจ่ายเอาก็ได้เนาะเพราะเราก็มีแอป แต่ไม่แน่ใจ เพราะบัตรเราไม่ได้ใช้อยู่แล้วอะ แต่แอดดูอีกทีหนึ่ง ใช้แค่เดือนละสองครั้ง เบิกมาแอดก็ไม่ค่อยแล้วเบิกแอดก็เบิกมาหมดเลยแหละ ไม่ได้เออนั่นไม่ได้มีให้เบิกเยอะแยะ <laughs> ชีวิตก็ยังต้องต่อสู้เนาะ ก็ ไป ไปให้สุด เดินไปให้สุด แล้วก็ไปหยุดที่เธอนะคะ <laughs> ตอนนี้หยุดแล้วนะคะ หยุดแล้ว ไปให้สุดแล้วก็หยุดที่เธอแล้วนะคะ ตอนนี้ ต้องมีชีวิตชีวา หวานชื่นระทม อุ๊ยได้เห็นน้องเหมียวนะคะหนุนแน่ อุ้ยลายสวยด้วยนะคะ เพื่อนๆจ๋าดูสิ ดูน้องเหมียวที่เดินมาแล้วเนี่ย โอ้น่ารักนะคะลายนี้ ผอมมากเลยอ่ะสงสารเนาะ ผอมตัวนิดเดียวนะคะ โอ้ย ไม่กลัวด้วยนะคะ อืม อาจจะ รักสัตว์นะคะแต่ว่า เราเป็นภูมิแพ้เนาะก็คิดว่าจะเลี้ยง ตัวนี้เป็นตัวสุดท้ายแล้วนะคะก็คงไม่เอาแล้วเนาะ อยู่แบบ เพราะว่าสุขภาพเราก็ไม่ดีเนาะ เลี้ยงเขาเราก็รักเนาะ รักแล้วก็เลี้ยงใกล้ชิดก็แบบ เออสุขภาพเรามันก็จะแบบแบบแย่ด้วยไงก็เลยว่า ไอ้คงเลี้ยงตัวนี้ตัวสุดท้ายแล้วไอ้คงไม่เลี้ยงแล้ว อ้ายหาคุณยายนะคะ ไปจ้ามารับคุณยายไปปั่นจักรยานกัน
ฮะ
มารับคุณยายไปปั่นจักรยานกันแล้วคุณยายเดินใช้ไม้ไม้ช่วยแล้วเหรอ
ใช่ไหม
ปวดขาใช่ไหม
ปวดเข่าข้างขาเนี่ยหมุนไม่ได้จักรยานมาป้า
คุณยายคุณยายอายุเท่าไหร่แล้วจ๊ะ
ฮะ
คุณยายอายุเท่าไหร่แล้ว
เจ็ดสิบสี่
อ๋อเจ็ดสิบสี่โอ้แม่แม่หนู แปดสิบสามย่างแปดสิบสี่ละ ตอนแรกก็เดินไม่ได้เลยแบบพังผืดมันยึด เดินไม่ได้สามสี่เดือนหลายปีแล้วนะทีนี้ก็ ก็ไปแบบรักษาแล้วก็ไปนวดแผนไทยไปนวดอะไรเงี้ยเนาะ ของรัฐบาลด้วยของจ้างเขามานวดด้วยก็ หายมา แต่ตอนเนี้ยแปดสิบสี่แล้วก็ ยังเดินได้แต่ก็ใช้ไม้อย่างนี้แหละ บางทีก็ไม่ต้องใช้นะบางทีเขาเผลอเขาไปได้
อ่าใช่บางครั้งก็
อ่าบางทีเขาเผลอเขาเดินไปได้นะไกลๆอ่ะไปเข้าห้องนงห้องน้ำพอนึกได้ไม้กูอยู่ไหน <laughs> ไม้กูอยู่ไหนหาไม้
แต่อยู่ในบ้านเนี่ยบางทีก็ใช้ไม้เท้าเดิน
ใช่ใช่ แล้วมี
ขาข้างเนี้ยแบบคล้ายๆมันยกมัน
มันหนักใช่ไหม
มันไม่ใช่มันยกขึ้นไม่ได้มันยกแล้วมันเสียว
อ๋อมันเสียว
เสียวไปข้าง
แล้วมันเป็นอะไรกระดูกที่กระดูกหรือไง ได้หาหมอไหม
เคยหา <coughs> ตอนนั้นหมอเขาก็จะนั่น บอกว่าเข่าไม่ดีแล้วนะ
มันเสื่อมอ่ะเนาะ
จะผ่า บอกไม่เอาไม่ผ่าหรอก
โอ้ผ่าก็
ผ่าแล้วทำอะไรไม่ได้
กว่าจะฟื้นนะแล้วมันเป็นปีนะ
ป้าก็เลยเอาไว้ที่ใส่มา
ใช่
สนับที่ใส่ที่มันเป็นพลาสติกสองอัน
สนับขา ประคองประคอง
ที่แบบเวลาใส่แล้วมันจะนั่น
อาหนูผ่าโอ้โหเป็นปีกว่าจะ
ไม่เราแล้วผ่าแล้วเราจะมานั่งนึ่งอะไรอย่างเงี้ยทำอย่างเราทำอะไรเงี้ยนั่งไม่ได้มันต้องนั่งอยู่อย่างนี้ตลอดใช่ไหม
เดินกว่าจะอะไรได้ ใช่ไม่ได้ ทำอะไรไม่ได้ ใช่ พอดีอึดอัดตายเลย
โอ้
อึดอัดตาย
นี่ยังเดินล้างห้องนงห้องน้ำทำความสะอาดได้มั่ง
แม่แกก็บ่นว่าแกปวดนู่นปวดนี่บอกว่าแม่เราแปดสิบกว่าแล้วหนูฮะหนูหกสิบหนูก็ยังปวดเมื่อยเหมือนคันแขนขาแล้วมันก็ไปตามอายุของเราแหละ
เวลา ใช่
ก็เลยบอกบอกว่าแม่ยังดีก็ยังเดินไปนู่นไปนี่ยังได้ใช่ไหมบางคนเขาเดินไม่ไหวไม่ได้แล้วก็มีเราก็ต้อง
นี่ก็ยังเดินไปได้แต่บางทีถ้าเดินไปก็เหนื่อยเหมือนกัน
พอใจ ใช่ ก็ค่อยๆค่อยๆออกกำลังกายวันละนิดละหน่อยไปเนาะมันก็ไปตามอายุเลยยายคุณยาย
เดินไปค่อยๆเดิน อยู่
เนาะ
เมื่อวานยัง เช็ดเหล็กดัดมุ้งลวด
อ่ะเห็นไหมยังทำไหวก็ต้องระวังลื่นหน่อยต้องระวังลื่น
ทำความสะอาดบ้าน แต่ลูก ลูกก็สั่งไว้ไม่ให้ทำแต่ไม่ให้เขารู้
ใช่ ระวังลื่นแค่นั้นแหละ
เราอยู่บ้านไม่รู้จะทำอะไร ก็หางาน
ถ้าลื่นลื่นแล้วมันมันฟื้นตัวยากว่าคนสูงอายุอะนะเป็น
หางานทำ เนี่ยบางทีก็ฝาดหน้าบ้านนี่มั่งแต่วันนี้ไม่ได้ฝาดแล้วก็รดน้ำต้นไม้มั่ง
ใช่ โอ้ยแม่หนูอะเช้ามานี่เรื่องอาหารการกินไม่เคยเลยนะไม่นึกถึงเลยนู่นแหละเก้าโมงแหละถึงจะหิวบอกแม่ไม่ได้ต้องกินยา
โอ้ เนี่ย
ต้องบังคับ
บางทีก็สี่โมง
ใช่ต้องบังคับ
ข้าวไม่ค่อยได้กินเท่าไหร่
เพราะว่าแกมียาประจำอะไรอะพวกความดันพวกอะไรนั่นนะต้องกินไง
มียา มียาประจำแล้วก็
ก็เลยต้องบังคับฟาดลานบ้านเนี้ยต้นมะขามเยอะไงที่ไม่บ้านอ่ะมันก็ใบมันก็จะร่วงทุกวันแหละเนาะ
เวลา ธรรมดาจะฝาด
โอ้ย ฟาดทั้งวัน
ฝาดทุกวันเนี่ยแต่ว่าเนี่ยสองสามวันแล้วไม่ได้ฝาด
ถ้าวันไหนต้องสังเกตถ้าวันไหนไม่ออกไปฝาดลานหน้าบ้านเนี่ยแสดงว่าไม่ไหว
เดิน หัวเข่าแบบ ลูกวันนี้ลูกอยู่ไม่ทำอะไร
แสดงว่าไม่ไหว
ธรรมดาก็จะรดน้ำต้นไม้มั่งฝาดหน้าบ้านแต่วันนี้
ไม่ต้องรดแล้วเมื่อคืนฝนตกชุ่มฉ่ำแล้วเนี่ย
อะตกเหรอ
เมื่อคืนฝนตกตกน่ะ
โอ้ตกไม่เห็นได้เปียกเลยหน้าบ้าน
ก็หนู เออ มันตกแบบ ตกไปตั้งแต่ตอนเย็นค่ำๆแหละนะลมแรงมากเลย
เห็นมีลมอ่ะโอ้โหแต่ลมแรง เนี่ยกลัวต้นมะม่วงต้นเนี้ยบอกเขาเท่าไหร่ก็
หนูนั่งไลฟ์สดอยู่เมื่อวานโอ้ยดับเลย
แต่แต่ลม
เน็ตแรงเน็ตใช้ไม่ได้เลยสองวันสามวันมาแล้วเนี่ย
ลมแรงมากแต่ฝนไม่เห็นตกเท่าไหร่เลยเมื่อเช้าป้ายังรดน้ำต้นไม้เลย
ลมแรงมากใช่ มันตกแต่ว่ามันตกน้อยมันตกน้อยเพราะลมมันแรงมากกว่า
ลมแรงสองวันละ
ลมแรงมันก็พัดเอาไปอะ
สองวันแล้วลมแรงอ่ะ
พัดเอาไปตกที่อื่น
แต่โหลมแรงมากต้นมะม่วงอ่ะเอ็นไปเอ็นมาเนี่ย
ใช่ใช่
เมื่อเช้าเนี่ยไอ้กิ่งเนี้ย
ลมแรงช่วงนี้ลมแรง
นั่น ให้เจ้าของบ้านมาตัดบอกตั้งหลายครั้งแล้วเรื่องเขา
มันผุ มัน มันมันนานมากมันก็จะผุนะต้นมะม่วงเนาะ
เอาไม่ใช่โคนต้นมันปลวกกินแล้วนั่นน่ะ
ระวัง อืมก็ต้องระวังมันล้มโดนบ้านเราอะ
เออ ลมแรงๆโอ้โหดูต่างจังหวัดที่ต้นใหญ่ๆมันยังโค่นออกเลย
อ๋อเจ้าของเจ้าของบ้านนู้นน่ะเหรอของบ้านนู้นเหรอ
ของบ้านนี้เขาปลูกไว้
อ๋อแล้ว
เนี่ยมะม่วงเนี่ยเขาปลูกไว้ทั้งนั้นแหละแต่ก็ไม่เคยมาดูแล
แล้วเขาไม่อยู่เหรอคะ เขาไม่อยู่เลยเหรอ
โอ้ย ไม่เคยมา
อ๋อที่กั้นรั้วไว้เนี่ยเหรอกั้นรั้วอ๋อ
ถ้า นี่บ้านหลังนี้แต่นี่เขาจะมาทำความสะอาด
อืม
วันอาทิตย์บางทีวันพระเขาก็มาค้าง
อ๋อเหมือนเหมือนมีคนอยู่เนี่ยอ๋อเขาล็อกกุญแจไว้อะ
ไม่มี
แล้วทำไมเขาล็อกกุญแจห่างๆแบบนั้นเนาะ
ไม่มีคนอยู่ อ๋อมันทรุดไงบ้านมันทรุด
เหรอ
พื้นเนี่ยเห็นหรือเปล่าล่ะตรงเนี้ยต่ำมัน
ไม่อยู่นานแล้วเหรอคุณยาย
เขาซื้อไว้แล้วก็ทำไม่ค่อยได้อยู่หรอกนานๆวันหยุดเวลาหลายๆวันเขาก็จะนัด
อืม
ญาติพี่น้องมาทำอะไรแต่อะไรกินก็จะมาค้างคืนสองคืนแล้วก็นี่ไม่ได้มาทำความสะอาดตั้งห้าหกเดือนละ
อ๋ออ๋อ โอ้ นานเลยเนาะ
เดี๋ยวเขาก็มามาลุยกัน
นานเลยเนาะ
แต่บ้านนี้มาทุกอาทิตย์
อ๋อ
บางทีก็มาค้างวันเสาร์ เพราะว่าลูกหลานทำงานอยู่ในกรมใช่ไหมจะไปจะมาก็
อืม อ๋อ
แบบว่ารถมันน้ำมันมันแพงอ่ะเขาว่าอยู่ทางนู้นใกล้
ไอ้ของของคุณยายหลังนี้เหรอหรือหลังไหน
หลังนู้น
หลังนู้น
นี่นี่หลังรั้วเหล็กเนี่ย
เนี่ยเหรอรั้วเหล็กเนี่ยอ๋อเห็นคล้ายๆสีเหมือนกันเลย
เออ เออ สองหลังเนี่ยของน้องสาว
<laughs> เห็นสีเหมือนกันเลยรั้วเหมือนกัน
แล้ว หลังสอง
นึกว่านึกว่าซื้อไว้
สองหลังเนี่ยสองหลังนี่ของน้องสาวเขา
อืมดีนะติดติดกันเลยอ่ะได้หลังติดติดเลยถ้า
ก็มาซื้อไว้ตั้งแต่ยังเป็นพื้นดินเลย
ทาสีเดียวกันเลยนะ
มันเป็นพื้นดินอยู่ก็เวลาให้ช่างเขาทำก็ช่างคนเดียวกันแหละทำหมดทั้งข้างบนน่ะแล้วก็สีเสยก็ทำเหมือนกันหมด
อ๋อ อ๋อก็ทำหมดเนาะเหมือนกันเลย ทำเหมือนกันหมดเลยก็ดีเนาะหนูก็นึกว่าแบบเป็นของบ้านคุณยายหมดสามสามคูหา
นี่อันนี้สองหลังแล้วก็มีเนื้อที่อยู่ข้างใน
อืมพื้นที่เหลือ
ก็มีเนื้อ พื้นที่เขาซื้อเอาไว้นั่นเอาไว้ไง
อืม ก็หลายตารางวานั่นน่ะเนาะ หลายอยู่ ปลูกได้อีกหลายหลังเลย <laughs> ทำนู่นทำนี่
เขาแบบ เขามีลูกสาวคนเดียวแต่เขามีหลานสองคนไงเขาซื้อไว้สองห้อง
อ๋อ
สองหลัง
แบ่งกัน
ไว้ให้หลานสาวเขา
ไปแบ่งกัน ไปแล้วจ้าคุณยายจ๋าเดี๋ยวหนูเอาไปซื้อของทานด้วยหน้าหมู่บ้านสายแล้ว
อ่า
นี่ดอกไม้นะคะมันตกแต่มันตกน้อยนะคะผล <laughs> แต่ลมมันแรงอย่างคุณยายว่าเนาะ ลมแรงแล้วแบบโอ้เน็ตเน็ตกระจายหมดนะคะเมื่อวานแอดเมย์ก็ตกเวทีนะคะ ก็มาเป็นเพื่อนคุยคุณยายเนาะถ้าคุยกับคุณยายแล้วก็คิดถึงแม่เนาะ <laughs> คุณยายแกก็คุยเก่งนะบางวันแกก็ไม่คุยเนาะบางวันแกก็เฉยบางวันแกก็อยากคุยนะเราก็ไม่ ไม่นี่แกวันไหนแกคุยแล้วก็อยู่คุยด้วยเนาะนานๆวันไหนแกเบื่อไม่อยากคุยแล้วก็แค่ทักทายเนาะ วันนี้รู้สึกเออคุณยายแบบคุยไงคุณยายแกคุยเยอะวันนี้เนาะก็อยู่เป็นเพื่อนคุยแกเนาะเรารู้เนาะเวลาแบบคนเหงาอะ เวลาคนเหงาอยู่บ้านแบบไม่มีเพื่อนคุยอะไรเงี้ยเรารู้เลยว่าแบบแบบมันเป็นยังไงเนาะ แต่เรายังแบบเออเล่นโซเชียลเจอเพื่อนเจออะไรในโซเชียลแต่คุณยายแกนั่งเจ้าเนาะน่าสงสาร ถ้ามีเวลาก็จะแบบแวะมาทักทายแกอย่างเงี้ยทุกวันเลย วันไหนไม่เจอแกอยู่ในบ้านก็โอเคแล้วก็ผ่าน วันไหนถ้าเจอแกนั่งหน้าบ้านก็แวะคุยกับแกหน่อย <laughs> เนาะ เออ แบบดูไม่ให้แบบเออคนแก่ชีวิตไม่ได้ไร้ค่านะแต่ยังมีคนผ่านไปผ่านมาแบบทักทายกันนะเนาะเป็นกำลังใจให้ คิดถึงแม่ เห็นคุณยายแล้วก็คิดถึงแม่เนาะ <laughs> คิดถึงแม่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  เออ อีกกี่เดือนเนาะเราถึงจะ ผ่าน หนึ่งร้อยนะคะ จะเก็บได้ร้อยเหรียญนะคะ ยากลำบากเหมือนกันนะเพิ่งจะได้สิบแปดเหรียญกว่าๆนะคะ <laughs> เพิ่งจะได้สิบแปดเหรียญกว่าๆนะคะแอดเมย์ เมื่อวานก็ไม่รู้ใครมาซื้อสติกเกอร์ให้นะนั้นมีน้องต้อมน้องต้อมหรือใครนะยี่สิบเก้าหรือสิบเก้าบาทที่มาเพิ่ม แล้วก็ไม่รู้ใครนะเห็นมาพิมพ์ว่า พิมพ์ว่ามาเป็นกำลังใจเขาจะจะดูตรงไหนนะที่เขาซื้อสติกเกอร์ให้เรา ที่ที่ไม่ได้ซื้อในไลฟ์อ่ะ ซื้อนอกไลฟ์อ่ะมันจะเข้าไปดูยังไง ก็ยังทำไม่เป็นนะคะ จะดูตรงไหนถ้าเราไม่ได้ไลฟ์ไม่ได้มาซื้อในไลฟ์จะดูเราจะดูจากตรงไหนว่าเขาแบบ มาโยนสติกเกอร์ให้เรามันจะขึ้นบอกไหมคะ เออ แต่มันมีเพิ่มมา มันมีเพิ่มมาอัปเดตเมื่อเมื่อเช้าแต่ว่ายังไม่ค่อยใช่ของเมื่อวานยังไม่อัปเดตมั้งเนาะเพราะว่ามันจะอัปเดตช่วงสายๆอ่ะแอดสังเกตดูนะ พี่ยูจะอัปเดตค่ะ ข้อมูลให้ช่วงประมาณเก้าโมงนะ เก้าโมง เราก็อยากแบบ ได้ไอ้นี่จากพี่ยูเร็วๆนะเอาไปเอาไปอวดแม่ <laughs> เอาไปอวดแม่เนาะ บอกแม่นะหนูทำได้แล้วนะจ๊ะแม่จ๋า ที่อดทนทำมานะคะแล้วทำได้แล้วนะถึงแม้มันจะแบบ นิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยเราก็ภูมิใจเนาะภูมิใจที่เราเราทำมันได้อะไรประมาณเนี้ยนะ <laughs> ไปนอนหนุนตักแม่นะคะ นอนหนุนตักแม่ เอาความสำเร็จนะคะความสำเร็จที่เราเหนื่อยแล้วแบบ เราไม่ได้เหนื่อยเปล่านะเราไม่ได้เหนื่อยเสียเปล่านะ เรายังได้ค่าขนมมาด้วยนะอะไรอย่างเงี้ยเนาะ มีค่าขนมไปแบ่งแม่นะคะ นี่อากาศดีมากเลย ท้องฟ้าโปร่งนะคะวันนี้ ไม่มันก็ไม่โปร่ง <laughs> จะพูดว่าท้องฟ้าครึ้มนะคะแอดเมย์ก็พูดผิดนะคะ ฟ้าครึ้มฟ้าหลัว ฟ้าหลัวก็ บรรยากาศมันก็เลยไม่ร้อนนะคะ วันนี้ วันนี้เหม่งเราไม่ได้ ไม่ได้โดนแดดเลยนะคะ เหม่งน้อยเราไม่ได้โดนแดด อ่าแต่ก็เริ่มแล้วนะคะ เริ่มมาอ่อนๆแล้วนะคะ แดดนะคะ เริ่มมาอ่อนๆแล้วตอนนี้ บรรยากาศ นี่นะคะ ต้นไม้ ใบไม้ สวยงาม ก็สดชื่นนะ พอได้ฝนได้ฝนอ่ะ พอได้ฝนมันก็แบบ ชุ่มชื้นนะคะ บรรยากาศ ฟ้าหลังฝนสดใสเสมอนะคะ ก็เปรียบเหมือนดังชีวิตคนนะคะ แอดก็เหมือนกันเนาะ ตอนนี้ก็แบบ มีความสุข มีความสุขทางใจขึ้น เพิ่มขึ้นเนาะ เพราะว่าเรามีเพื่อนคุยนะคะ มีเพื่อนคุย มีแบบ เอ่อ กัลยาณมิตรที่ดีเนาะ แล้วก็มี คนแบบ มามอบความรักอะไร เราก็ไม่รู้นะว่ามันจะเป็น ความรักที่แบบ ยืดยาวหรือถาวรแค่ไหนเนาะ เราก็แต่ วันนี้เรา มายืนถึงจุดตรงนี้แล้วอะไรเงี้ย ได้รับความรักความ ห่วงใย ที่ดีที่มีคนมามอบให้เราตรงนี้เนาะ เราก็ ดีใจ ดีใจแล้วนะคะ ก็ขอให้อยู่ตรงนี้ให้นานๆนะคะ ขอให้เป็นความรู้สึกแบบนี้แบบไปนานๆนะคะ ถ้าเป็นไปได้ก็ ขอให้มันแบบมั่นคง เป็นความรักความปรารถนาดีนะคะ ที่มันมั่นคงแล้วก็ ยาวนานนะคะ เป็นแบบนี้ตลอดไปนะคะ ก็ ถ้ามันมี มี มี มีทางที่มันเป็นไปได้เนาะ ก็ชีวิตนี้เพื่อเธอเลยนะคะ <laughs> แอดเป็นคนจริงใจนะคะ แล้วก็รักใครก็รัก รักจริงนะคะ รักจริง แล้วก็เป็น อ่า เป็นความมั่นคงเลยนะ แอดไม่เคยแบบ ถ้าเราคิดแบบจะรักหรือฝากใจอะไรให้ใครนะ แอดก็รัก รัก รักหมดเลย รักหมด รักหมดใจเลย ไม่ว่าจะเป็นเพื่อน จะเป็นเพื่อน เป็น ใครก็ตามนะคะ ที่แบบมามีความรักแบบ มาเผื่อแผ่ให้แอดนะ แอดก็แบบ จะรักตอบแบบหมดหมดใจเลยนะคะ หมดใจเลย ไม่มีการแบ่งไว้ เทหมดเลย เทหมดหน้าตักเลยนะคะ แล้วก็ไม่ไม่ ไม่ไม่กลัวนะคะ ไม่กลัว ไม่กลัวว่าจะเสียใจนะ บางคนก็แบบว่ากลัวแหละ กลัวอะไรเงี้ย แต่แอดให้โอกาสนะ แอดเป็นคนให้โอกาสคนนะ คนไหนที่แบบ แอดบอกมาไม่อันนั้นนะ คือแบบเป็นคนที่นี่ที่สุดในชีวิตแอดแล้วนะ ถ้าน้อยคนที่แบบแบบ แอดจะไม่ไม่ไม่ยุ่งไม่อะไรด้วยนะ แอดเป็นคนแบบชอบ อุ้ยตายแล้วน่ารักมากเลยอ่ะ <laughs> ดูดิ ไอ้ตัวน้อยนะคะ ตัวน้อย วิ่งตะลอกต๊อกต๊อกต๊อกแต๊กมาเลยนะคะ แอดเป็นคนแบบดูแล ใจคนนะคะ ถึงแม้แม้และเป็นคนปากแบบปากกับใจตรงกันนะคะ นึกยังไงแอดก็พูดอย่างนั้นนะคะแอดไม่ไม่ไม่ชอบแบบมาเสแสร้งนะ เราคิดยังไงเราก็พูดมานะคะ บางคนก็ไม่ชอบนะ ไม่ชอบคนพูดตรงอะไรเงี้ย แต่แอดเป็นคนแบบนี้นะ แอดคงแก้นิสัยตัวเองไม่ได้เรื่องพูดตรงแล้วก็จริงใจนะคะ ไม่มีแบบ <laughs> ไม่ไม่มีแอปนะคะ ไม่แอป ถ้ารับกันได้ตรงนี้ก็ก็โอเคเนาะ แต่ถ้ารับไม่ได้แบบต้องการ คำพูดที่แบบ ไม่จริงใจอ่ะแอดก็ทำไม่ได้นะคะแอดทำไม่ได้ เออ <laughs> อากาศเย็นสบายนะคะ ยังไม่เข้าไปดูร้านอาหารเพื่อนเลยนะคะตอนนี้ เดี๋ยวไว้เคลียร์ เคลียร์เรื่องช่อง YouTube อะไรให้เสร็จก่อนนะจะจะแวะมา หาอะไรทาน อุดหนุนเพื่อนหน่อยนะคะ ว้าบ <laughs> ไอ้นี่เยอะเลยนะคะ เขาเรียกอะไรนะ ขั้น ติดตั้งอุปกรณ์อะไรไฟฟ้าอะไรนะคะ เยอะแยะเลย ก็ ก็ย้อนออกเลยนะคะ เป็นเป็นซอยตันนะคะ ซอยตัน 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 ก็ปั่น อืมนะคะดอกไม้สวยงามนะคะ ชวับ บ้านน้อย ถ้าอยู่นะคะ หลังน้อยๆไม่ต้องใหญ่ต้องโตนะคะ หลังน้อยๆแค่มีเรานะคะ <laughs> แค่มีเราก็สุขเกินพอนะคะ นี่ก็สุขเกินพอ ที่ยังเป็นแบบที่ที่เขาซื้อไว้รกร้างยังเยอะเลยนะคะกั้นรั้วลวดหนามไว้เนาะ ก็รอที่จะแบบเศรษฐกิจดีเขาคงคิดว่าเขาคงจะมาทำอะไรอะก็เยอะเลยนะคะ เยอะเยอะเยอะอยู่ ก็วันนี้แอดก็ <laughs> ไปไอ้นี่เวลากับคุณยายไปเยอะนะคะก็เลยแบบปั่นได้น้อยเนาะเพราะว่าเดี๋ยวเวลามันเยอะเกินไปนะคะ ที่เพื่อนๆพี่ๆน้องๆแบบเข้ามาดูคลิปก็จะเบื่อก็ไม่จำเป็นต้องดูให้แค่หมดนะคะ ขอให้แบบเข้ามาเป็นกำลังใจให้แอดบ้างก็พอแล้วนะคะ แต่แอดเวลาแอดไปดูอะไรให้ใครนะแอดดูหมดเลยนะคะ <laughs> ก็ไปจอดดูให้นะคะ ว่าไหนๆเราเข้าไปเราเราอยากเป็นกำลังใจให้แล้วเราก็ดูให้หมด ว้าวเจอรถขยะแอดไม่ไปดีกว่านะคะก็ ขี้เกียจไปปะทะกับรถใหญ่นะคะ <laughs> ก็วนเลยวนออกหน้าหมู่บ้านเลยแล้วกันเนาะเพราะวันนี้มีภารกิจต้องไปจ่าย แต่วันนี้สายแล้วหรือจะออกมาอีกรอบหนึ่งดีนะเดี๋ยวก่อนนะ คิดดูก่อนนะคะ ออกมารอบเย็นเหรอ ออกมาจ่ายตอนเย็นแล้ววันนี้วันที่เท่าไหร่ยี่สิบห้า เรากลัวจะลืมค่าไฟนะ เพราะค่าไฟมันมี limit ถึงวันที่ยี่สิบเจ็ดวันที่ยี่สิบห้า เดี๋ยวก่อนนะคะ แต่วันนี้แอดสายแอดสายมากจริงๆเลยอ่ะ ก็ยังไม่รู้วันนี้จะมีอะไรให้ทานหรือเปล่า งั้นซื้อก๋วยเตี๋ยวไปทานก่อนนะคะ มาถึงหน้าหมู่บ้านแล้วนะคะ เอาว้าบ <laughs> โอ้ว้าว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  ดีแล้ว ก็ ไอ้ว่าแอดจอดลงคลิปนะคะแอดจอดลงคลิปแถวนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวก็ปั่นออกไปนะคะก็ตรงนี้นะคะ ก็เดี๋ยวนี้นะแสงอาทิตย์เริ่มขึ้นแล้วนะคะ ก็ แสงอาทิตย์เริ่มมาแล้วนะคะแอดก็ ปั่นมาถึงหน้าหมู่บ้านแล้วนะคะตอนนี้ ก็เดี๋ยวลองเอาไปดูก็ได้นะคะว่ามีอะไรให้ทานไหมนะคะ ก็หน้าหมู่บ้านนะคะ นี่มีร้านทองด้วยนะคะ ในซอยแล้วก็ด้านหน้าถนนใหญ่ก็มีนี่ก็ร้านพัสดุนะคะ ส่งเอกสารแล้วก็ถ่ายรูปถ่ายเอกสารอะไรต่างๆนะคะเยอะแยะ นี่ร้านทองนะคะ ร้านขายเครื่องสำอางบิวตี้นี่ก็ยังไม่เปิดนะคะ ร้านกาแฟก็มีนะคะ ตอนนี้ปิดให้เช่านี่ก็ร้านทั่วไปนะคะ ใช้บัตรประชารัฐธงฟ้าได้ด้วยนี่ ร้านโทรศัพท์ก็มีนะคะ อาหารใต้นะคะ ร้านขายยา ประจำในหมู่บ้านนะคะก็วันนี้ก็คิวรถไม่อยู่เลยนะคะแท็กซี่นะคะ มีทั้งคิวรถแท็กซี่โอ้วันนี้มีก๋วยเตี๋ยวร้านที่เราชอบด้วยนะคะนี่อร่อยมากนะคะเนี่ยดูนะคะ มีคนมาเจอแบบยืนรอคิวแบบไม่ขาดสายนะคะเดี๋ยวแอดก็ เดี๋ยวเราแอดลงคลิปแล้วแอดก็เออ ปั่นกลับมานะคะ ย้อนกลับมานี่มีต้มเลือดหมูโจ๊กนะคะชายสี่บะหมี่อันนี้จะขายกลางคืนนะคะ ก็เดี๋ยวแอดแอดอยากทานน้ำเต้าหู้นะแต่ช่วงนี้น้ำเต้าหู้ไม่ขายเลยอ่ะ ไม่รู้เพราะอะไรนะคะ ร้านน้ำเต้าหู้หยุดกันพร้อมกันเลยนะคะ เวลาหยุดก็หยุดพร้อมกันนะ แอดก็เลยโอ้อดทานนะคะ อดทานอยากทานน้ำเต้าหู้มากเลยตอนนี้เอามาหยุดที่ร้านนิวตุ๊กนะคะ นิวตุ๊กร้านนิวตุ๊กร้านอาหารอีสานนะคะ ก็เปิดทุกวันนะคะมีทั้งห้องแอร์แล้วก็ไม่แอร์นะคะแอร์ธรรมชาติก็มี <laughs> ก็เลือกเอานู่นฝั่งนู้นก็ร้านอาหารสัตว์อุปกรณ์การเกษตรนะคะ นี่นะคะร้านนิวตุ๊ก เราก็มีร้านทองเห็นไหมฮะร้านทองนะคะ หมู่บ้านแอดนะคะ ไม่ใช่เล็กๆนะคะ มีร้านทองถึงสองร้านเลยนะคะ ตอนนี้ ตอนนี้ก็เปิดใหม่นะคะก็แล้วแบบร้านค้าอยู่เยอะมากเลยนะคะหน้าหมู่บ้านนะนี่ยังเปิดไม่ไม่ไม่ นี่นะคะ เป็นร้านทองห้างทองสุวรรณนะคะ ก็แอดก็ขอจบคลิปลงคลิป เพราะว่าเดี๋ยวต้องกดตังค์แอดลืมแล้วเนี่ยต้องกดตังค์ไป จ่ายค่าไฟนะคะ ก็ขอจบคลิปลงคลิปไว้แค่ แค่ตรงนี้นะคะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้แอดเมย์ด้วยนะคะ ช่วยติดตามชมคลิปเป็นกำลังใจ เพราะว่าแอดกำลังเก็บเหรียญนะคะ เก็บเหรียญสร้างรายได้นะคะ รอพิมพ์ด้วยนะคะ ก็ขอบคุณ เพื่อนๆนะคะ พี่ๆน้องๆล่วงหน้าด้วยนะคะ ก็แอดขอจบคลิป ปั่นจักรยานออกกำลังกายยามเช้าไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบายจ้า